ลูกอายุ 3 เดือนกว่าเข้าเต้าตลอดแต่นมไม่ค่อยคัดเต้านิ่มแบบนี้น้ำนมจะหดไหมคะ แต่เวลาน้องดูดนมนมก็จี๊ดอยู่นะคะแม่เข้าใจเลยว่าในคุณแม่ที่ให้นมลูกผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อาการคัดเต้าหรือว่าไม่คัดเต้าอาจจะทำให้คุณแม่รู้สึกกังวลใจนะคะ หรือว่าเป็นกังวลกับปริมาณน้ำนมในเต้า แต่แท้จริงแล้วนั้นนะคะ อาการคัดเต้าหรือว่าไม่ได้คัดเต้านี้นะคะ ไม่ได้บ่งบอกถึงปริมาณน้ำนมในเต้าของคุณแม่เลยทั่วไปหลังคลอดนะคะ คุณแม่ค่ะก็จะมีความรู้สึกอาการคัดตึงเต้านะคะ แต่พอคุณแม่ค่ะ ให้นมลูกผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งนะคะ อาการคัดเต้านี้นะคะ ก็จะค่อยๆ ลดลงนะคะ หรือว่าไม่มีอาการคัดเต้าแล้ว แต่ว่าเต้านิ่มดี แต่คุณแม่ค่ะยังคงมีการให้ลูกกินนมเต้าตลอด แล้วก็มีอาการจี๊ดนะคะ หรือว่ามีอาการน้ำนมไหลหยดทั้งสองเต้าเวลาที่ลูกดูดเต้าแบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าคุณแม่ค่ะยังคงมีปริมาณน้ำนมนะคะเนาะที่เพียงพอให้ลูกกินอยู่ ต้องให้คุณแม่นะคะเนาะโฟกัสในการที่เอาลูกเข้าเต้าบ่อยๆทุก 3 ชั่วโมงวันละ 8 ครั้งนะคะ หากคุณแม่ดูเป็นกังวลว่าลูกเข้าเต้าจะได้รับน้ำนมเพียงพอไหม ให้คุณแม่ดูว่าใน 1 วันนะคะ น้องฉี่เกินกว่า 6 ครั้งต่อวันไหม แล้วก็ดูเรื่องของอึเนาะ แต่ว่าถ้าลูกค่ะอายุ 1 เดือนขึ้นไปแล้วอาจจะไม่ได้อึทุกวัน นานๆหลายวันถ่ายที แต่ว่าอึเป็นเนื้อนิ่มดีแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจนะคะเนาะ แล้วก็ลูกนอนหลับในแต่ละครั้งนะคะเนาะได้นานประมาณ 2-3 ชั่วโมง และสิ่งสำคัญคือ น้ำหนักตัวลูกจะต้องเพิ่มดีนะคะ เฉลี่ยทั่วไปแล้วนะคะ 1 เดือนจนถึงประมาณ 4-5 เดือนนะคะ น้ำหนักตัวลูกจะต้องเพิ่มเฉลี่ยนะคะ น้อยสุดก็เดือนละประมาณ 5 ขีดหรือว่าสูงสุดก็เดือนละประมาณ 9 ขีดไม่เกินเดือนละโลค่ะ ดังนั้นคุณแม่ก็ไปเช็คดูนะว่าสัญญาณแบบนี้ค่ะบ่งบอกว่าลูกได้รับนมพอ แล้วก็อาการคัดเต้าหรือว่าไม่ได้คัดเต้านั้นนะคะ ไม่ได้บ่งบอกปริมาณน้ำนมในเต้า ถ้าคุณแม่ให้นมลูกผ่านมาสักพักหนึ่งนะคะเนาะเต้าไม่คัดเต้านิ่มๆแต่ว่าน้ำนมยังมีให้ลูกกินนะคะ อยู่ตลอดอันนี้ก็ไม่ต้องกังวลใจค่ะ